หวังว่าจะไม่ล้มนะ มันติดใบปะ ไม่ติดใช่ไหม แต่มันตายยากนิดนึง เฮ้ยเฮ้ย ระวังนะ ระวังนะน้องพีทข้างล่างอ่ะ <laughs> หลบได้นะ หลบได้ พีทตั้งสองตัว อุ้ย กดยาแอดก่อน วันนี้ไม่ค่อยเปลืองปั๊มเลยอ่ะ พีทเยอะ เฮ้ย โอ้ย กำ ดึงมือออกมาไม่ทันด้วยนะ พิวมาไม่ทัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวหินเนยให้เขาก็ได้ มันไม่ เอ้ย